จะขายของก็อย่างงกใส่มาเลยเยอะๆฮะเกือบ ร้อยห้าสิบ รีวิวเค้กหมูหยองของ Alice Cafe แบบไม่อวยไส้หมูหยอง original มาลองเยสฉ่ำมาก อืม อันนี้จะมีความแบบหอมมัน real mayo อ่ะมึง อืม อร่อย ไม่ได้ติดหวานเหมือนเซี่ยงไฮ้หอมสลายหอมงา อืม ไส้ทะลักเลยอ่ะ มีความเป็นแบบชิฟฟ่อนนุ่มหอมแล้วก็ไม่ฝืดคอ ชิฟฟ่อนหมูหยองหนึ่งสามห้า แบบเนี้ยไม่งกเครื่องคลุกมาแบบโคตรฉ่ำศรีราชามาโยไก่กุ้ง มีซอสไข่กุ้งข้างในจริงๆอ่ะ อืม feel แบบซอสพริกศรีราชาแล้วก็มีไข่กุ้งหอมๆกรึบๆเผ็ดเล็กๆอร่อย หมูหยองน้ำอ้าหมูหยองน้ำพริกเผา อืมไส้ข้างในเป็นแบบนี้ อืมรสชาติมันเข้มข้นแบบโบราณเลยแบบหวานๆเค็มๆมันหอมพริกเผา เอาตรงๆรสชาติไม่ถึงเซี่ยงไฮ้ ล้อเล่นคือรสชาติมันเข้มข้นอร่อยเลยอ่ะถูกปากคนไทยแน่นอนอืมเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นเซี่ยงไฮ้แต่ว่าไม่ค่อยหวานละกันยอมรับว่าแพงแต่ว่าอร่อยสมราคาเลยไม่เสียดายเงินกูให้เต็มสิบแบบไม่หักของ Alice Cafe ไปลองได้อืม